เฮ้ยเดี๋ยวนะเอ้ยนิวกันดั้มเนี่ยมาลองไปเล่นดูไอ้เหี้ยมันจะเป็นอะไรที่เหี้ยมากไอ้สัส คือกูคิดค้น ความกวนตีนของอามูโร่เว้ยอามูโร่มีจุดเด่นที่อยู่ตรงที่หมัดของเขาเนี่ยมันแข็งแกร่งจริงๆภาคเนี้ย ถ้าเกมหลักอย่างภาค XD นี่แม่งทำแบบนี้นะกูว่าจะเป็นอะไรที่เหี้ยมากไอ้สัส <laughs> คือมันจะเป็นอะไรที่เหี้ยมาก คือ เดี๋ยวจะลองดูเลย เดี๋ยว100เลย100โอเค เชี่ยแม่งกูจะปรับช่างแม่งเถอะ
ララ、シャアと僕を一緒くたに自分のものにできると思うな。
พูดอะไรกับลาล่าไว้สัตว์ไหนวะไหนลาล่าวะไม่เห็นมีลาล่าเลยเฮ้ยไอ้เชี่ยเอ้ย จุดเด่นของมันตูนี้ใช่ไหม เขาคืออามูโรมวยไทย ไม่ทันในสัตว์แม่งกดโชว์ฉากเฮ้ย อามูโรมวยไทย ตึง ไอ้เชี่ยมันวืดไอ้สัตว์ครบกะว่าจะครบเฮ้ยไอ้เชี่ยมันอย่าตีกูอย่าตีกู ไม่ได้แดกอามูโรมวยไทย อามูโรไอ้เชี่ย เฮ้ยมึงบล็อกเหรออามูโรมวยไทยเหี้ยบล็อกหาพ่อมึง อามูโรมวยไอ้เชี่ยไอ้เพื่อนไอ้สัตว์ อามูโรมวยไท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 ยไอ้เหี้ยเอ้ย มึงไปไหวแล้วนะมึงไอ้สัตว์ ไปปล่อยมันเดียวก่อน อุ้ยเชี่ยมันกระเด็นไอ้สัตว์ลำแสงบีม โอ้โหว้าดิก็ อาโมโลอยากต่อยกับไอ้เชี่ยไอ้ อาโมโลอยากต่อยเฮ้ยเชี่ยไม่มึงอาโมโลอยากต่อยกับคุณน่ะ เฮ้ยอย่ามึงไปไหนไอ้สัตว์ อาโมโลอยากต่อยกับคุณ ไอ้เชี่ย ไอ้สัตว์ เฮ้ย เชี่ยทางนี้กูแพ้แน่ๆ อาโมโลมวยไทยกูบินหนีเลยสัตว์ไม่อยู่เลยเชี่ยอีกทีนี้แม่งน่ารำคาญว่ะ สัตว์ตัวไรประโยชน์ไอ้เชี่ยไอ้หุ่นไรประโยชน์ไอ้สัตว์มาดิเชี่ยแม่งกระทั่งอนิเมะยังไรประโยชน์เชี่ยตายบ่อยไอ้สัตว์ ไอ้หุ่นเทพๆจินก็ไม่ว่าไอ้เหี้ยจินนี่มันยังพอใช้ได้เลยสัตว์ มันเป็นหุ่นถึงจะรุ่นธรรมดาก็เถอะ ไอ้สัตว์เฮ้ยตัวเดียวเหลือตัวเดียวเอาไอ้เหี้ยนี่แหละไอ้สัตว์เฮ้ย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  ไอ้สัตว์เอ้ย เอาใครดีวะ เอาตัวที่มันเกี่ยวกับหมัดอะ เฮ้ย ชิน ความมาคือนายนะนายคือพระเอกแท้จริงนะ อาจจะประกอบมั้ง <laughs> เฮ้ยอย่าดราม่ากูแล้วกันใครมันมีคนอวยชินเยอะอยู่ เกือบเยอะเท่าคีระ แล้วเหรอ ไหวนะชิน โอ้โหแม่งวินชินแม่งบินอย่างไปเลยครับไอ้เหี้ยแม่งเหมือนมึงมั่นใจอะ ในการนี้แม่งมึงแพ้ไอ้เหี้ยเฮ้ยไม่ก็แพ้อยู่แหละ โอ๊ย หมัดไอ้สัตว์รำคาญไปดิเหี้ย เฮ้ยไม่ชินอย่าตายไอ้สัตว์ไอ้เชี่ยหมัดไม่ทันหมัดใส่เพื่อนหรือเปล่าวะ มึงมีอะไรกันนะกันนะมึงต่อยชินเลยไอ้สัตว์พระเอกที่กูอวยนะเว้ยกูอวยพระเอกภาคนี้อยู่ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย เดี๋ยว เจอไอ้สัตว์ ตุ๊กตาดัมมี่ ไอ้เหี้ย เอ้ยงั้นไอ้ชินอุ้ยเอาเชี่ย เล่นเพื่อนกูไอ้สัตว์เล่นไอ้พระเอกกูโอ้ไอ้เชี่ยแม่งโดนจับไอ้อีกไปกูอีก โอ้โหไอ้เหี้ยชินบอกกูเป็นแค่กันดั้มผมเฉยๆกูไม่ใช่พระเจ้าไอ้สัตว์ เอ้ยเหี้ย โอ้ชินแม่งโหดว่ะชินโหดไอ้สัตว์กูบอกในอันนี้กูจะกาแต่เกมกูโหดไอ้เหี้ยแม่งมันโกงจริงไงแต่มันก็ครึ่งโกงมันครึ่งโหดแล้วมันเป็นโหดสมบูรณ์ไงหมัดรัวๆหมัดทั้งเกมไอ้สัตว์ ตอนนี้หมัดทั้งเกมอะหมัดทั้งเกมไอ้สัตว์มีไซเบอร์นิดหน่อย มีปืนนิดหน่อยไอ้เหี้ย ฉอมึงจะชักมึงจะดักมึงจะปล่อย อันนั้นเลยไอ้เหี้ย มึงจะปล่อยชาดกเคนเหรอปล่อยพลังอ่ะ โอ้ชินไม่โหดมากไอ้สัสโอ้ยอย่าดึงกู ไอ้เหี้ยชินไอ้เฮ้ยโทษใครวะโอ้ยเอ้ยเหี้ยชินแม่งโลภพาเลยสัตว์เลยกูก็ชินมันจะปกป้องเราไง หมัดทั้งเกม บูมตายไปเลย โอ้
作戦は成功だな。第2波はないはずだ。
อ้าวชินไม่พูดเหรอ ทำไมมึงเงียบอ่ะ ให้ชินพูดหน่อยก็ยังดีนะ ชิน อย่าทำอย่างนี้ ชินเอ้ย ก็บายนะครับลาก่อน จบคลิปแล้ว
情けない。
ไม่นะ พลังข้าทำไม่ได้ พี่เกดรำคาญน้ำโลบนจะบินหนีแม่งไอ้สัส